กราบประนมพระอาจารย์สุพลค่ะ พระอาจารย์คะช่วงนี้มิ้นเห็นเพื่อนรอบตัวพากันไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเบอร์มือถือกันยกใหญ่เลยค่ะ บางคนบอกเปลี่ยนแล้วงานเข้าไม่หยุด บางคนบอกเปลี่ยนแล้วเนื้อคู่มาหาทันที มิ้นเองก็แอบหวั่นไหวค่ะพระอาจารย์ ว่าเราควรจะไปมูกับเขาบ้างไหมนะ
เจริญพรโยมมิ้น เรื่องความเชื่อเรื่องชื่อหรือตัวเลขเนี่ย มันอยู่คู่กับสังคมเรามานานนะ ยิ่งในยุคที่ทุกอย่างมันเร่งรีบ และมีความไม่แน่นอนสูงแบบนี้ คนเราก็ย่อมต้องการที่พึ่งทางใจ หรือทางลัดเพื่อความสบายใจ เป็นเรื่องปกติธรรมดามาก
นั่นสิคะ แต่มันอดสงสัยไม่ได้จริง ๆ ค่ะว่าตามหลักพุทธศาสนาแล้ว สิ่งเหล่านี้มันส่งผลต่อกรรมหรือชีวิตเราจริง ๆ หรือเปล่าคะ
โยมมิ้นลองนึกภาพตามนะ ชีวิตเราเหมือนกับรถยนต์คันหนึ่ง ตัวเลขเบอร์โทรศัพท์ หรือชื่อที่ไพเราะ ก็เปรียบเสมือนสีของรถ หรือสติ๊กเกอร์ที่ติดว่ารถคันนี้สีอะไร
อ๋อ คือมันทำให้รถดูสวยขึ้น หรือทำให้คนขับรู้สึกมั่นใจขึ้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลย แต่มันมีคำถามสำคัญคือ ต่อให้โยมเปลี่ยนสีรถจากสีดำเป็นสีขาวที่บอกว่าเป็นมงคล แต่ถ้าโยมไม่เคยเช็คเครื่องยนต์ ไม่เคยเติมน้ำมัน หรือที่สำคัญที่สุดคือ คนขับขับรถด้วยความประมาท รถคันนั้นจะไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัยไหม
เข้าใจแล้วค่ะต่อให้รถสีมงคลแค่ไหน ถ้าหลับในหรือฝ่าไฟแดงก็ชนอยู่ดี
นั่นแหละคือประเด็น ในทางพุทธเรามองว่าชื่อเป็นเพียงบัญญัติหรือสมมุติขึ้นมา เพื่อให้เรียกกันได้ถูกต้อง ส่วนกรรมหรือการกระทำต่างหากที่เป็นตัวขับเคลื่อนชีวิตจริง ๆ เจตนาหัง ภิกขเว กัมมังวัฏฐามิ
แล้วถ้าการเปลี่ยนชื่อทำให้เขารู้สึกดีขึ้นล่ะคะพระอาจารย์ เช่น จากเดิมชื่อมานัทที่ฟังดูเศร้าๆ เปลี่ยนเป็นสุภโชคที่ฟังแล้วฮึกเหิม แบบนี้ถือว่าช่วยไหมคะ
ช่วยได้ในแง่ของจิตวิทยาหรือกำลังใจนะ ถ้าเปลี่ยนแล้วจิตใจผ่องใส มีพลังใจจะไปทำความดี มีความมั่นใจในการเข้าสังคม นั่นคือผลดีเบื้องต้น แต่พระอาจารย์อยากให้มองลึกไปกว่านั้น ถ้าเปลี่ยนชื่อแล้ว แต่ยังขี้เกียจเหมือนเดิม ยังพูดจาส่อเสียดคนอื่นเหมือนเดิม ชื่อที่แปลว่าผู้มีโชคก็คงจะหาโชคได้ยาก
สรุปคือมูได้แต่ต้องทำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว การเปลี่ยนเบอร์หรือชื่อเป็นเหมือนการจัดสภาพแวดล้อมทางใจ แต่หัวใจสำคัญคือการจัดระเบียบการกระทำ ถ้าเราใช้ความมั่นใจจากการเปลี่ยนชื่อนั้น มาเป็นพลังในการฝึกฝนตนเอง พัฒนาทักษะการทำงาน และมีสติในการใช้ชีวิต นั่นแหละที่ชีวิตจะเปลี่ยนจริง ๆ อย่างยั่งยืน
ฟังแล้วโล่งใจเลยค่ะ มิ้นสรุปได้ว่าถ้าอยากเปลี่ยนเพื่อความสบายใจก็ทำได้ไม่ผิดศีลธรรมอะไร แต่ต้องไม่ลืมว่าตัวเราคือผู้กำหนดชะตาชีวิตที่แท้จริง
อาตมาขอฝากข้อคิดสั้น ๆ นะ เบอร์มงคลที่แท้จริง คือเบอร์ที่เราใช้โทรไปหาพ่อแม่เพื่อดูแลท่าน ชื่อที่มงคลที่สุด คือชื่อที่คนจำได้จากการที่เราทำความดีให้เขา ชีวิตจะเปลี่ยนไม่ได้อยู่ที่หมอดูเปลี่ยนชื่อให้ แต่อยู่ที่หมอตัวเราเปลี่ยนนิสัยและสติปัญญาของตัวเอง
สาธุค่ะพระอาจารย์ วันนี้ได้คำตอบที่ชัดเจนมากเลยค่ะ หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้แง่คิดในการ balance ระหว่างความเชื่อกับความจริงไปพร้อม ๆ กันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณพระอาจารย์สุพลมากค่ะ